ข่าวดีผู้สูงวัยรัฐโอนเงินช่วยเหลือเดือนกันยายน สี่ รอบสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดในเพจสารดีกับพี่เกดเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ซึ่งก็นำมาให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมาแจ้งข่าวดีนะคะ ให้กับผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะคะ ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทางรัฐจะมีการโอนเงินช่วยเหลือนะคะ สี่ รอบด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ ใครจะอยู่ในกลุ่มไหนได้เท่าไหร่นะคะ ลองบวกกันดูนะคะ คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือเป็นผู้สูงอายุเองนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะคะ ว่าเดือนหน้าเราได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ รวบรวมมาให้ในคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และไม่ว่าคลิปไหนถ้าดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้รับชมรับฟังด้วยกันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยสำหรับในเดือนกันยายนนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะ รับเงินเยอะที่สุดทั้งปีนี้นะคะ เดือนกันยายนเนี่ยรับเยอะที่สุดเลยนะคะ สี่รอบด้วยกันนะคะ เป็นการแจกเงินช่วยเหลือกันรัวๆเลยนะคะ เริ่มกันที่วันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อค่ะ จ่ายให้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่เคยได้รับเงินในโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชน กลุ่มนี้นะคะ จะได้รับวงเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนด้วยนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ แต่จะมีจำนวนไม่มากนะคะ ที่จะได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนนะคะ มีจำนวนประมาณ สองล้านคนเท่านั้นเองนะคะ ใครเคยได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ เงินเข้าบัตรประชาชนนะคะ ในรอบนี้เพิ่มกำลังซื้อก็จะได้รับด้วยนะคะ สองร้อย บาท ก็สามารถซื้อสินค้าได้ที่ร้านธงฟ้านะคะ หรือร้านค้าคนละครึ่งก็ได้นะคะ กลุ่มที่เป็นบัตรประชาชนเนี่ยก็ถือบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ กลุ่มที่เข้าบัตรคนจนนะคะ ก็ใช้บัตรคนจนเนี่ยนะคะ ไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าหรือร้านคนละครึ่งนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ รอบที่สองจะเป็นวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ รับกันที่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครเคยได้รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำนะคะ ก็จะทราบอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะ จ่ายเร็วขึ้น หนึ่ง วันนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ สิบ กันยายนเนี่ยตรงกับวันหยุดนะคะ ก็จะเลื่อนมาจ่ายในวันที่ เก้า นะคะ ซึ่งเงินตรงนี้จ่ายตามขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า รับ หกร้อย นะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า รับ เจ็ดร้อย นะคะ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า รับ แปดร้อย นะคะ แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ การโอนรอบที่สามนะคะ ก็จะโอนในวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ จะได้รับวงเงินนะคะในการช่วยเหลือนะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็แล้วแต่บัตรนะคะ บัตร สองร้อย เนี่ยได้รับ ห้าสิบ บาทนะคะ บัตร สามร้อย ได้รับ หนึ่งร้อย บาทนะคะ กดเป็นเงินสดได้ หรือถ้าใครนะคะ ไม่อยากกดเป็นเงินสดนะคะ ก็ไปซื้อของนะคะทุกคนผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ และรอบการโอนรอบที่สี่นะคะ รอบสุดท้ายของเดือนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเบี้ยยังชีพพิเศษนั่นเองนะคะ ซึ่งทางรัฐเนี่ยอนุมัติให้นะคะ หก เดือนด้วยกัน และในเดือนกันยายนเนี่ยรับเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำนะคะ จะได้รับเงินพิเศษนี้นะคะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท จ่ายตามขั้นบันไดเลยนะคะ เงินเข้าบัญชีวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ถ้าใครรับเป็นเงินสดนะคะ ก็จะมีนัดหมายนะคะ จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นเทศบาลหรืออบต.นะคะ ว่าเขาจะนัดให้ไปรับวันไหนนะคะ หรือว่ารับพร้อมเบี้ยยังชีพนะคะ ก็แล้วแต่ท้องที่นะคะ โดยอัตราการจ่ายนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ ได้รับ หนึ่งร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับ สองร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ได้รับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดือนกันยายนนี้จ่ายเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับเบี้ยยังชีพนะคะ เงินพิเศษเพิ่มเติมนะคะ สรุปได้ดังนี้นะคะ สำหรับผู้สูงอายุกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะรับสูงสุดอยู่ที่รวมแล้วนะคะ จะรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าผู้สูงอายุนะคะ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดรวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เองนะคะ หรือเป็นผู้ดูแลนะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คเงินกันนะคะ ซึ่งบางท่านนะคะ อาจยังไม่ทราบนะคะ โดยเฉพาะเงินพิเศษนะคะ ที่เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็ไปเช็คกันดูนะคะ ทุกคน และในส่วนของวิธีการเช็คเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีวิธีการเช็คง่ายๆนะคะ ด้วยมือถือ ซึ่งทางเพจนะคะ ทำคลิปมาให้แล้วนะคะ อัปเดตให้นะคะ ล่าสุดเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โทรเข้าไปต้องกดอะไรบ้าง ใช้อะไรบ้างนะคะ ไปเลื่อนดูคลิปกันได้เลยนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ